โอ้ สอบถามเพิ่นเฮ็ดหยังน้อยเนาะ
โอ้ยทำความสะอาด
เออคุณพ่อ เฮ็ดหยังครับนี่
ทำความสะอาดต้อนรับบุญ
ตอนรับบุญหยังครับ
บุญ
บุญหยังเนาะคุณพ่อเนาะคุณ
บุญป้าบ่
เฮ้อ
บุญ
<laughs> ว่าถามท่านอบตไปเลยน่ะบุญหยังคุณพ่อ เฮ้อ
บุญกฐินบุญกฐิน
คือเห็นหอยมายุงมายังอยู่นี่
เออละ
งานนั่นเบิ่งแน่
งานอิหยังล่ะนี่
งานบุญบุญวัดป่าแก้ว
ตอบบอก
เฮ้อ
มงคลเฮานี่ละ
โอ้ บุญวัดป่ามื้อใดล่ะคุณพ่อมื้อใดล่ะ
อ้าวผู้ช่วยพวกไปมาเขาอยู่ว่าซั่น
เฮ้อ <laughs> ว่าถามท่านอบตมันนั่นนี่น่ะ
อบตเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ้อ
โอ้ยดังไฟ
มื้อใดคุณพ่อที่ได้บอกประชาสัมพันธ์
โอ้จูไฟ
มื้อใดละบุญอันนั้นอันอบต
เพิ่นอีกนี่ เฮ้อ
บุญมื้อใด
บุญบ่
เออ
มื้อใดล่ะครับนี่
อบตมื้อใดบุญหันมื้ออันไอ้วันที่10
บ่ บ่เออ
โอ้วันที่10โอ้บ่
บ่ เออ
ซะ
โอ้ยอบตบ่จักมื้อบุญ
ว่าวันที่10เด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเตรี
เตรียม
ยมงานครับกฐินวันที่9วันที่10
เตรียมยาวๆ
บ้านเหล่าพัฒนาหมู่17
อบตบ่รู้ลูกบ้าน
กำ ลังเตรียมพื้นที่อยู่
ต่อลืมมือ
เออเพิ่นลืมมือว่าซั่น
เออลืมมือ
เอ้ล่ะ เอาฝากประชาสัมพันธ์เนี่ย ท่านผู้นำ ฝากนะครับฝากประชาสัมพันธ์ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดน้ำวันที่อะไรวันที่9มาแต่ทางไหนล่ะกฐินมาทางไหนครับเพิ่นมาแต่ทางไหนนี่
มาจากพุ่นละไอ
โอ้
จันทบุรีพุ่นละครับ
โอ้จากจันทบุรี
เออพ่อแม่พี่น้องอย่ามาทำบุญน้ำท่านกาขอเรียนเชิญเด้อครับเด้อมาตุ้มโฮมกัน
โอ้แสดงว่างานใหญ่เด้อเนาะคุณพ่อนี่เนาะ
ใหญ่เติบอยู่ใหญ่เติบ
ไม่จังได เออเพิ่นมาหลายบ่ครับนี่
หลายอยู่เด้อครับเป็นคอนรถบัสพุ่นละ
โอ้เป็นรถบัสว่าซั่นพี่น้อง
รถบัสพุ่นละ
เออรถบัส2คันว่าซั่นจังว่าเพิ่นเคลียร์สถานที่ออกอยู่นี่
กำลังปรับปรุงสถานที่ไว้ถ้าให้จอดรถจอดเรือ
เออ เออโอ้ได้มีโอกาสถามมันเพิ่นเนี่ยเรื่องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันซั่นดอก มายุงมาย่างอยู่ว่ามันสายอิหยังซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ สายลุง เพิ่นก็สิย้ายเข้าไปทางหน้าวัดพุ่นล่ะเอาเดี๋ยวพาส้มครับทางหน้าวัด เอาพาส้มครับเพิ่นกำลังเตรียมงานอยู่
เฮ้ย
เออ พุ่นล่ะมายุงมาย่างอยู่พุ่นล่ะ
ย่ำแล้ว
แต่บ่จะไปเฮ็ดหยัง
ย้ายไปฮอดหน้าวัดพุ่นล่ะครับ หน้าวัดป่าเฮา เออ เออ ขึ้นยัดกันมายุงมาย่างกันเนาะบัดนี้เนาะ
จังว่าหยังมาอยู่มาจังหยังละน้องเอ้ย
เออ ถามอบตแล้วเมื่อกี้เพิ่นว่างานอิหยังว่าซั่น จักลงฮอดมือว่าซั่นเพิ่นว่า
แป๊กไหล
เออ จักมือได้ว่าซั่น
ยุงมายังมาสั่น
เพิ่นกำลังย้ายงานกฐิน
อยากไปก็
งานกฐินนะครับวันที่9วันที่10เอ้า
ยังเป็น
สิพาส้มเพิ่นย้ายไปฮอดหน้าวัดพุ่นละ โอ้ไอ้ตุเหลือยังนี่
เฮ้ยจะเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
<laughs> เอามาอยู่มาย่างว่าซั่นย้ายไปฮอดหน้าวัดพุ่นละพี่น้อง เออทางในวัดเพิ่นก็กำลังเตรียมงานอยู่ เออพร้อมต้อนรับทางคณะกฐินจากจังหวัด จันทบุรี เอาชมบรรยากาศครับผม